น้ำหนัก17 โลเลยนะ
17 กิโลครับ โอ้โห หนักอึ้งเลยดูลวดดูลวดดูลวด
ลวดอันนี้ลวดเบอร์10
ชาลีแสบตามากนะชาลีโอ้โหควันเขียวเลยทะลุโอ้ยทะลุ พอ กล่องควบคุมมอเตอร์ตีน้ำบ่อกุ้ง 7.5 แรงนะครับ เปลี่ยนหม้อแปลงใหม่ อัพความแรงให้แรงกว่าเดิม และก็ทนความเค็มได้เยี่ยมมากนะฮะ เหมาะเลยนะครับสำหรับคนที่อยู่ทะเลนะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะชาลีจะทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมก่อนนะครับ มอเตอร์ 7.5 แรงเนี่ย เป็นยังไงครับ นี่นะครับมอเตอร์ 7.5 แรงนะฮะ มอเตอร์บัสเลส 7.5 แรง และก็นี่เป็นมอเตอร์บัสเลส 5 แรง 5 แรงนะ 7.5 แรงนะครับ
มอเตอร์ brushless เนี่ยมันขอดีมันมีสองอย่างนะ
เป็นไง
ถ้าไฟเข้ามันก็หมุน
ไฟเข้ามันก็หมุน
เวลาหมุนมันก็มีไฟออก
อ๋อ เป็น generator ในตัว เป็นไดนาโมในตัว
ใช่แต่ว่ามันทำงานคนละนี่กัน มันไม่ใช่บางคนแต่ว่าเอามันทำงานไปด้วยไฟออกไปด้วยจะบ้าเหรอไม่มีหรอก
อย่างนี้หลักนะครับ
เรา เอากังหันลมกังหันน้ำขึงปั้นมาปั่นมันจะออก
ครับ
เนี่ยผมจะเทกับหลอดไฟเนี่ยตอนนี้กระแสสูงนะ
อันนี้เอา test ให้ดูกันนะครับ สมมุติว่าเราหมุนแกนไว้กันเถอะ
หมุนแกนนี้
มันก็จะกลายเป็นไดนาโมครับ มีไฟออกมา มีไฟออกมาอย่างนี้นะครับ
ทุกตัวคือตรงอย่างนี้แหละ
ทุกตัวมีไฟออก
นั่นแหละ
เพราะข้างในมันมี แม่เหล็กนีโอไดเมียมแรงสูง อยู่ในนั้นนะ ทีนี้อัพ control ใหม่คำว่า control ก็นี่จะโชว์หน่อยโชว์หน่อย control ใหม่นะครับ
อ๋อ อันนี้ control แถว
แถวมหาชัย
แบบว่า แถวมหาชัยน้ำเค็มไม่สูงไง แต่ว่าแถวภาคใต้ เน้นแบบนี้เลย
อ๋อนี่ภาคใต้เน้นหม้อแปลงครับ
เราไปดูข้างนอกกัน
โอเคนะครับถ้าแถวน้ำจืดนะน้ำจืดอย่างผมเอ้า
อย่างนี้เลย
ความเค็มไม่สูงน้ำจืดเนี่ยใช้บอร์ดก็ได้ครับ บอร์ด switching ใช่ไหม ส่วนแถวภาคใต้หรือว่าที่ เลี้ยงกุ้งด้วยน้ำเค็มมีความเค็มสูงใช้หม้อแปลง แต่ทีนี้นะครับ หม้อแปลงนี่ยังไม่แรงเท่าไหร่ ชาลีอัพใหม่ครับ ให้แรงกว่าเดิมนะคำว่าแรงกว่าเดิมนี่ เพื่ออะไรครับเพื่ออะไร ถึงจะให้แรงกว่าเดิมเพราะอะไร
แต่มันทนกระแสทนความเข้มได้อะ
อ๋อให้มันทนกระแสทนความเค็มได้
ใช่
แล้วก็ ผลพลอยได้คือ
มันจะได้นาน
อยู่ได้นาน เชื่อมเหล็กได้ไหม
เราลองให้ดู
อ๋อนี่ครับ หม้อแปลงฮะ
น้ำหนัก17 โลเลยนะ
17 กิโลครับโอ้โหหนักอึ้งเลยดูลวดดูลวดดูลวด
ลวดอันนี้ลวดเบอร์10
ลวดเบอร์10นะฮะ
เบอร์10เนี่ย3 เส้นน่ะตัวเนี้ย3 เส้นน่ะ
เบอร์ 13 เส้นนะฮะนี่ โอ้โหขนาดนี้ยัง17 กิโลแล้วใส่เข้าไปในกล่องควบคุมนี่มันจะรับน้ำหนักได้ไหมชาลี ได้นะ อ่ะ อันนี้ก็จะทนความเค็มได้นะฮะทนกระแสได้สูง ใช้ control ได้ 5,000 วัตต์ นะ
ใช่
ใช้ control แบบใช้ control 5,000 วัตต์ได้เลย
5,000 วัตต์แต่ว่าถัดไปเนี่ยเราจะมีตัว10,000 วัตต์
ต่อไปจะมี 10,000 วัตต์นะ
ใช่ถึง20,000 วัตต์อ่ะเดียวเนี่ย
10,000 ถึง 20,000 วัตต์นะ
แต่ว่าราคามันก็สูงไปตามนั้น
โอ้โหราคาก็จะสูงตามนะครับสำหรับการใช้งานของแต่ละคนแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกัน แต่วันนี้นะฮะเอาดีก่อนครับ 5,000 วัตต์นะครับ
5,000 วัตต์ก็
หม้อแปลงครับสำหรับกล่องควบคุมมอเตอร์บัลเลต 7.5 แรงนะ
จะลุก
ทนความเค็ม ทนกระแส แล้วก็
อย่างหลักอย่างนี้เลยง่ายเลย
เชื่อมกระแสเชื่อมเหล็กได้นะ
ได้
เชื่อมเหล็กได้นะครับพี่ชาลีจะเชื่อมเหล็กให้ดูนะครับจะเอาไฟเข้าทางนี้นะครับ ไฟบ้านเข้าทางนี้นะครับ แล้วก็จะแปลงมาเป็นไฟ DC ครับ ที่จะเชื่อมเหล็กได้ คือจะทดสอบ การเชื่อมเหล็กให้ดูเนี่ย เพื่อจะบอกว่า มันทนจริงๆนะครับทนกระแสได้เยอะจริงๆ เพราะฉะนั้น มันก็จะให้กระแสได้เยอะเหมือนกันนะ เชื่อมเหล็กได้แล้วกันนะเดี๋ยวจะเชื่อมเหล็กให้ดูเลยนะครับ มาเสียบปลั๊กครับ
เดี๋ยวก็
ดูที่ standby ที่กี่แอมป์ AC standby ที่ 0.58 0.5 แอมป์เฉลี่ย
อะไรนะ
0.5 แอมป์
อันนี้ขาออก
ขาออก
ตรงนี้นะ เนี่ยไฟ AC เหมือนกันแต่ว่าโวลต์มันต่ำ
ขาออกนี้เหรอ
โวลต์วัน55 โวลต์ยันถึงโวลต์56 โวลต์
อันนี้โวลต์ใช่ไหม
ใช่
55 โวลต์56 โวลต์เอา อันนี้เป็นแอมป์นะ
ใช่ อันนี้เป็นแอมป์
ก็ประมาณ 55 โวลต์ 0.5 แอมป์
อันนี้เราตีไปก็ครึ่งแอมป์
ครึ่งแอมป์นะ ก็ 0.5 เนี่ย
อันนี้ 0.5 อันนี้ก็55
โวลต์กับแอมป์นะครับเอาทีนี้จะเชื่อมแล้วทีเนี้ย เชื่อมก่อนปั๊บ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  เชื่อมเหล็กนะครับ ปึ๊บโอ้ เอาปึ๊บปึ๊บ โอ้ลิ้นกระดองแล้วโอ้ เอาไปก่อนเดี๋ยวมาดูกันจับแล้วครับ โวลต์ตกมาที่36 37แอมป์อยู่ที่38เมื่อกี้ชาลี ปึ๊บยาวๆไป30แอมป์ขึ้นไปแล้ว40โอ
ให้
้
เลย
เมื่อกี้40อะไรชาลี
ฮัลโหล
ทะลุเลยอ่ะ44 40แอมป์เห็นแล้วชาลีโอ้ทะลุเลย
หมดแล้วอ่ะ
หมดเลย แป๊บเดียวหมดเลยครับนี่เหล็กทะลุเลยนะ ทะลุเลยเนี่ย โอ้โห
แล้วนะ
ร้อนไหม
ไม่เท่าไหร่เพราะว่าลวกกันใหญ่
แค่อุ่นๆมาหน่อยเดียวนะจับได้
มันไม่ง่ายแล้ว
เข้ามา standby ที่ 0.5 เหมือนเดิม
หัวมันเยอะ40 วัตต์เอง
55 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ เอ้ยเมื่อกี้เราลืมจับ ก็วนใช้งานก็ต่ำลงมาแล้ว
มันเวลา load อ่ะโอ้โหใครจะไป load มันถึง40 แอมป์ล่ะ อย่างมากก็จะ8 แอมป์เองตัวเนี้ยอย่างมากก็8 แอมป์
8 แอมป์
เวลา load การใช้งานจริงอ่ะ ใช่แบบว่า control กับมอเตอร์เราเนี่ยเราให้มันประหยัดไฟ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราต้องให้มันหนักแน่นเวลา load การใช้งานเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาความร้อนมันไม่ค่อยมีไง
จุดประสงค์คือจะบอกว่าตัวนี้มันทนว่างั้นเถอะ
ใช่ความร้อนมันจะให้มีก็เลยอัพไป
ทนความร้อนทนกระแสแต่ control เราก็ใช้ 5,000 วัตต์นั่นแหละ
ใช่5,000 วัตต์ 3,000วัตต์
ทนความเค็มเดี๋ยวจะเชื่อมไปดูอีกทีนึงครับ อันนี้ดูดิปึ๊บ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 มันหมดเร็วมากนะครับปึ๊บมาแล้วไปแล้วยาวๆไป40 แอมป์ครับ วนก็ประมาณนี้นะครับ เอาใกล้ๆกัน เอาดูทั้งโวลต์ทั้งแอมป์นะครับ40 41 35 36เอาไปแล้วครับโอ้โหแสบตาครับชาลีแสบตามากนะชาลีโอ้โหควันเขียวเลยทะลุโอ้ยทะลุ พอ ทะลุเลย
ถ้าเราเชื่อมหน้าไม่ได้เพราะสายไฟนี่มันเหล็ก
ครับ
สายไฟ1.5เอง มันไม่ใช่2.5สายไฟนี่
เอาเนี่ยอันนี้นะถ้าใครอยากแยกไปเชื่อม เหล็กก็ได้นะครับเนี่ย
ใช่แล้วก็พวกสายไฟ10ออกมาของเส้นนั่นแหละ
ผลพลอยได้ครับ
เว
แต่
ลาจำเป็นอะ
ที่ทำให้ดูวันนี้ก็คือว่าจะบอกว่ามัน เป็นหม้อแปลงที่ทนความร้อนทนความเค็มได้ดีมาก
ผมว่าวันนี้แล้วก็มันจะไม่ร้อนที่จับเลยดิ
เด็กไม่ร้อนอ่ะ
มอเตอร์พวกเนี้ยมันจะระบายความร้อนได้เหลือ control แบบเนี้ยเห็นไหมไม่รู้สึกเลยเจี๊ยบเลย
อ๋อ ลวดจะระบายความร้อน
ใช่พวกนี้พอเรา UI อ่ะ
UI
มันจะระบายความร้อนได้หลวด
I love you เฮ้ยไม่ใช่ UI นะครับหม้อแปลง UI
เพราะว่ามันไม่เหมือนพวก AI กับซีคอนมันความร้อนของมันอยู่ในเหล็ก
อ๋อไอ้เธอลอยเหรอกลมๆมันนะ
ใช่
อ่ะ
แต่เนี่ย
อันนี้
มันจะระบายความร้อนในหลวด
เป็นหม้อแปลงตัวนี้นะครับก็จะมาอยู่ในกล่อง control ที่จะควบคุม มอเตอร์ brushless 7.5 แรงนะครับ ซึ่งจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ได้ถึง8แผงนะครับ เอาให้แรงไปเลยนะครับ เอาให้แรงไปเลยโซลาร์เซลล์8แผงนะครับชาลีก็จะบรรจุใส่นี้แทนตัวนี้นะครับ มีไหมที่เป็นหม้อแปลงมีไหมโจไหนดิรุดกล่องไหนที่มีหม้อแปลง
ใช่มันคล้ายๆกันนั่นแหละ
เอาไปส่งข้างบนเลยเหรอ
ส่งหมดแล้วอันนี้รอ control มาใหม่
ครับ
ก็เลยทำหม้อแปลงไว้ก่อน เนี่ย
รอ control 5,000 วัตต์
5,000 วัตต์ 3,000 วัตต์
สำหรับการใช้งานนะครับนอกจากจะไปตีน้ำบ่อกุ้งหรือว่าขับรูทแล้ว ก็ไปฉุดท่อพญานาค พัดลมอีแวป
นั่นแหละ
ได้หมด
ใช่ ตอนนี้ต้องอัพไปทั้งหมด
ครับ
แต่ว่าราคาก็สูงไปนิดนึงอะเพราะว่าต้นทุนมันสูงเลย
เพิ่มเป็นเท่าไหร่ จาก 25,000 จะเป็นเท่าไหร่
เดี๋ยวแจ้งอีกทีนึง
โอเค โอเคครับ
ต้องทำรายการ
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าอันนี้มันราคามันแพง
นะ ชาลีใช้คอนโทรล 5,000 วัตต์นะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ไปดูนะครับที่ Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับ เพราะชาลีก็สั่งจาก Shopee หรือ Lazada นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ในคำบรรยายใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดเข้าไปดูนะครับ